สามอย่างสามสอง
กลัวมีนำมากเลย
ไป
จะซีรีส์นาน ห้าสี่
ไปนะคะอ่ะ
ค่ะ
อ่ะวันนี้มาร่วมยินดีกับพี่เพชร
คุณเชียร์ค่ะ Juno Hair
ใช่ค่ะ ก็ยินดีกับพี่เพชรกับพี่จิ๋วแล้วก็จูโน่แฮร์ค่ะ
อันนี้คือรับงานเดินแบบในรอบนานแค่ไหร่คะกี่สิบปีฮะ
ตั้งแต่เอางานเดินแบบล่าสุดเนี่ยก็คือ Miss in Thailand
ไม่ใช่ไม่ได้
โอ้
ปี สองพันสอง
ไม่ ไป
สามสิบกว่าปีที่แล้วเลย
ใช่เพราะว่าถ้าสื่อในยุคนั้นก็คือไม่มีใครอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
เออ
ได้ไปไปพักผ่อนกันแล้ว
เออ อายุเท่าไหร่อะ
เอายังอยู่ยังอยู่ขอโทษมีมีมียังอยู่มียังอยู่
เจอเจอแล้วหนึ่ง
แข็งแรงเหมือนเดิมเหมือนวันนั้นเลย
เออ โอ้ยกลับไวมาก อันนี้ก็คือนางกันนนนันจะรับงานเดินแบบ
ค่ะ เอ่อก็ก็ต้องคือเป็นเป็นเป็นของเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆกันทั้งนั้นค่ะก็อยากจะมาเดินให้จริงๆเนี่ยต้องบอกเขาว่าคิดยังไงที่เอาฉันมาเดิน
เออ นั่นน่ะสิ
เพราะว่าในบรรดางานเดินแบบเนี่ยดิฉันก็มีเกียรติและภูมิมาตั้งแต่
เออ
Miss in Thailand ก็เห็นอยู่แล้วว่าเดินเป็นนักมวยนะคะแต่วันนี้ถ้าเขาอยากจะได้บรรยากาศที่แตกต่าง เอาความเป็นมวยเป็นซอฟต์พาวเวอร์มาเดินบนงานเกาหลีก็ยินดีมาก
แต่เราเป็นนางงามมีมงมาก่อนนะ
แต่มันต้องดีขึ้นแล้วไหม
เออ
ผ่านเวลามาแล้วดีขึ้นแล้วหรือเปล่า
มันต้องดีขึ้น มันดีขึ้นบ้างไหมล่ะคะ ก็ยินดีค่ะยินดีคือเดี๋ยวว่ามาด้วยใจเขาบอกว่ามาใน character ที่คือเขาบีบมาตั้งแต่ตอนบีบแล้วว่า
อืม
เป็นตัวเองได้เลยเพราะเขาไม่คาดหวัง
<laughs> สบายเลยทีนี้
สบายเลยค่ะมายินดีกับจูโน่แฮร์ค่ะ
เออ
ผมทรงนี้แบบเป็น ที่ฮือฮาอยู่แบบนานแล้วนะ
กล่าวใจ
กร้าวใจอยู่นะ
แบบ น่าใจมาก
กร้าวใจ แล้วก็มีคนบอกว่าทรงเนี้ยเหมือนเจี๊ยบแล้วละนา
อ่า
และมีคนเจอเจี๊ยบก็บอกว่าทรงเนี้ยเหมือนเชียร์ทิฆัมพร
เออ
ใครเหมือนใคร
แต่ล่าสุดพอเรามาอยู่ด้วยกันกลายเป็นอะไรรู้ไหมคะ
เป็นใคร
ก๊อปไหมค่ะ
เออเออ ใช่
ชอบมาก เหมือนเชียร์เหมือนเจี๊ยบเจี๊ยบเหมือนเชียร์แต่เชียร์กับเจี๊ยบอยู่ด้วยกันเป็นก๊อปไม้ไปเลยค่ะ ตอนนี้
ตอนนี้คือมันเข้าวงการผมสั้นแล้วมันออกไม่ได้ใช่ไหมเชียร์
ก็ออกไม่ได้ค่ะ เพราะว่าพอมาเป็นทรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะนึกไปถึงเบญจาคีตาความรัก
อ๋อ
เมื่อเรามีอ่ามีการมีความฝันมีดนตรี
เออ
และยังคงมีพลังสร้างสรรค์
เออ
เราได้อะไรจากการสัมภาษณ์นี้บ้างคะ
ได้ค่ะได้ได้อยู่
มันทำให้รู้สึกว่าเราหน้าเหมือนเดิมไหม
ได้อยู่ หน้าเหมือนเดิมไหม
เออ
หรือคนเดิม
มันยี่สิบปีแล้วนะคะ
เหมือนเดิม
เออ
ฮะ
หรือเราหน้าตาดีขึ้นกว่าเดิม
ความหล่อไงความหล่อ
ความหล่อเหรอ
เริ่มหล่อไหม
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
อ่า
ว่าไงล่ะ
สาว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 ๆเข้าหาเยอะไหม
โอ้ยก็มี
จริงไหม
ก็มีก็มีก็มีเข้าก็มีเข้ามาค่ะ มีเข้ามา
แล้วเราบอกเขาว่า
อยู่ได้
อยู่ได้คือ
อยู่ได้ฮะ
เข้ามาได้เลย
อยู่ได้คุยกันรู้จักกันได้ เอ
เออมีมีเปิดใจไหมเปิดใจ
อนั่นแหละ เปิดใจ ก็ก็เปิดนะคะก็เปิด
เหรอ
อืม
ได้
ได้ได้ได้
มีมีโอกาส
ตอนนี้คือเห็น
คือคือตอนเนี้ยมันคือตอนแรกอะอะเราถ้าเราประมาณยี่สิบกว่าๆใช่ไหมเราก็จะมีข้อจำกัดเยอะหน่อย
ยัง อืม
พอสักสามสิบอะโอเคเริ่มเริ่มมีเป็นเป็นแบบความรักที่มั่นคงก็โอเคละพอมาสักประมาณเริ่มจะใกล้เลขสี่เนี่ยเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าอะไรก็ได้แล้วตอนเนี้ยเราคงจะเลือกไม่ได้แล้วเพราะไม่งั้นเชื่อว่าไปถึงเลขห้าแน่นอน
อืม อ่ะ <laughs> เออ
คือไม่ติด
ไม่ติดไม่ติดค่ะไม่ไม่จริงๆแล้วต้องบอกว่าเออเชียร์ว่าคือ อยู่อยู่มาเนี่ยความความรักมันคือแต่เราเป็นตั้งแต่แรกแล้วนะว่า
อืม
เราสบายใจกับคนไหนคือมันมันไม่ได้ปิดกั้นอะไรตั้งแต่แรกแล้วแต่แค่ว่าพอความรักที่มันเกิดขึ้นมันเป็นกับเอ่อคนที่เห็นอะไรเงี้ยคือจริงๆมันมันมันไม่ได้เขาเรียกว่าเป็นเพศหรือเป็นอะไรที่แบบต้องผู้หญิงต้องผู้ชายไม่ใช่อย่างนั้นสบายใจกับคนไหนมากกว่า
อืม อืม ค่ะ
แล้วตอนเนี้ยระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะ อันไหนเข้าหาเรามากกว่ากัน
ก็ โอ้โห หลังๆก็เริ่มจะเป็นผู้หญิงแล้ว
เออ
หลังๆก็จะเป็นผู้หญิงแล้วอืมใช่ค่ะ
เป็นเคสของสาวๆไปแล้วแบบ
ก็ขอบคุณที่แบบว่าเอ่อเขาบอกว่าเล่นกับใจเด็กหญิงอะไรเงี้ย
อ่า
ขอบคุณเด็กหญิงที่รู้สึกมีใจ
อ่ามีคุยบ้างยังแบบเราเปิดใจคุยอะไรอย่างเงี้ยเชียร์
ค่ะเออ ก็เปิดใจก็เปิดใจคุยแต่ว่าก็ค่อยๆล่ะค่ะค่อยๆเพราะว่าคือต่อให้เป็นใครก็ตามคือเหมือนมันมันต้องมันต้องให้เกียรติเนาะเออ
เออ
กับผู้หญิงใช่ไหมอันนี้ที่หมายถึงว่าเปิดใจ
เออ
เราก็ลวงเก
เอ่อ
งเออ
มีมีแบบชอบชอบเขาบ้างไหมอ่ะ
ไม่เพราะช่วงนี้ แอล จี บี ที เขาเปิดกว้างไงเราก็
อืม
อืม
อย่าง
คือจริงๆอ่ะส่วนตัวเชียร์เชียร์ไม่ได้ไม่ได้ปิดนะไม่ได้ปิดตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่แค่
เชียร์ก็เป็น
อืม
ว่ากับกับใครที่เราถูกใจที่จะคุยกับเขามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออคนก็แบบว่าชอบบอกว่าโอ๊ยแบบก็บอกแล้วว่าเป็นทอมก็ไม่ได้เป็นทอมเป็นผู้หญิงนั่นแหละแต่แค่ว่าเรามันเป็นทรงเด็กชายเออทรงเด็กชายที่โอเคกับเด็กหญิงเงี้ย
เออ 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 เออถ้า
เขาเราเราคะยังเงินค้าขาได้
ขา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 ค่ะขาขาไม่ไม่ฮะ
เราไม่ได้เป็นเชิง
ไม่ ไม่ฮะโอเคไหม
จีบส้นสูงอะไรได้
แสดงว่าหลังจากนี้คือถ้าใครแบบสนใจเราหรืออะไรเล็งเราไว้อยู่ก็คือสามารถเข้ามาได้เลย
อุ้ย
ส่วน
โทษนะคะดิฉันเหมือนโปรโมชั่นสินค้าที่แบบรีบมาหยิบก่อนเลขสี่เถอะอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะก็ยินดียินดีค่ะถ้า
เออ
ส่วนใหญ่จะเป็นเราเข้าไปหรือว่าเขาเข้ามา
ไม่เราไม่ค่อยเข้าไปตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วค่ะเออ
ไม่ค่อยเริ่ม
เข้ามาหาเรา
เราจะไม่ค่อยกล้าใช่กากันกากันพอเจอของจริงก็จะเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
จริงๆคนแบบไหนที่แบบเข้ามารู้สึกว่าโอ้
ใจเหลวใจเหลว
ใจเหลวเหรอ
ใจบาง
อืม
ใจบางเหรอก็เราเราชอบคนที่ที่นิสัยอะค่ะที่นิสัยแบบเหมือนเอาใจใส่กันอะไรเงี้ยดูแลกันอะไรเงี้ยเพราะว่าคือเราก็เป็นมนุษย์ยุ่งยุ่งวุ่นวายอยู่แล้วเนอะทำอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ค่อยเป็นเวลาอยู่แล้วค่ะก็แบบว่าเออสบายใจคนไหนก็โอเคคนนั้นแหละเงี้ย
เออ อืม
แล้วมีแล้วตอนนี้คือคุยคุยเยอะไหมมีกี่คน
เออ
ไม่เยอะให้เราคุยทีละคน
เออ เอ้ยเจ้าชู้
เฮ้ย ไม่เจ้าชู้ ขนาดคุยทีละคนคนยังบอกว่าเราเจ้าชู้เลย
เออ
เขาได้ใคร
ลูกลูกเชียร์เจ้าชู้ตรงไหนเนี่ย
เราดูแพรวๆหรือเปล่า
ทุกตรง ค่ะนั่นแหละไม่ไม่เจ้าชู้ไม่เจ้าแต่เหงื่อเริ่มออกนะ
เออ
มันเริ่มมีพิรุธอ่ะ
เราไม่มีพิรุธแต่ตากล้องแบบ
หล่อกว่าตากล้องไง
ฮะ
หล่อกว่าตากล้องไง
บ้าไม่หลอกกว่าเขาหรอกมีแฟนยัง
เออ
เรายัง
มีแฟนยังลูกโสด เราก็เล่นกับใจเด็กหญิงเหมือนกัน ไม่ไม่เคยเจอเลยชื่ออะไรจ๊ะ
เออ
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโฟกัสโฟกัสองค์รวม
ฮะ ไม่ผลักดันหน้าที่การงานเขาเออเป็นกำลังใจให้นะลูก
อ๋อ โอเคโอเค เออ เออ
มา มาบ่อยๆลูก
แล้วพี่โสดใช่ไหม
ฮะ
เออพี่โสดไหมคะหรือว่ามีคนคุยหรือยังไง
มีคนคุยแล้ว
สถานะมีคนคุย
เอาคิดนานแล้วนะ
จะได้พาดหัวถูก
เมื่อกี้ถ้าเราคุยกันแล้วนะว่าเราคุยกันยัง
ไม่ไม่ใช่
คุยแล้วนี่ไง
ไม่คุยแบบคุยแบบรู้จักกันเชิงลึก
เออเกือบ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 ใช่
อ๋อ จะเปิดตัวไหมถ้าถ้าสมมติว่าลงล็อก
ถ้าลงล็อกจริงๆยังไม่เปิดตัวไม่เปิดตัวไม่ได้เคยเปิดตัวด้วยตัวเองนะคือส่วนใหญ่จริงๆนึกออกไหม
โดนเปิดวาร์ป
คนอื่นเปิดให้หรอ
เข้าใจไหมคะทุกคนคือดิฉันเนี่ยไม่ได้ปิดดิฉันก็ใช้ชีวิตปกติแต่อยู่ดีๆจะพามาแบบอ่ะมายืนสามคู่กันอย่างเงี้ยไม่เคยทำอย่างนั้นแต่มันมักจะโดนเปิดด้วยด้วยด้วยวาร์ปอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
กลัวไหมกลัวจะโดนเปิดวาร์ปอีกไหมรอบนี้
ไม่ไม่กลัวไม่กลัวแต่ว่าก็ให้ให้เป็นความสบายใจของของเขาด้วยแล้วกัน
แล้วเราเตรียมกับคนที่คุยไหมว่าเอ้ยถ้าวันหนึ่งโดนเปิดวาร์ปเขาจะโอเคไหมหรืออะไรเงี้ย
โอ้ยังไม่เคยถึงขนาดนั้นเลยอ่ะ
อ๋อ
โอเคไหมล่ะ
ไม่ใช่
อ่ะเอาแล้วเหรอเอาเลยเหรอ
จะได้เลย
ฮะ
เคาะเลยเหรอ
ไม่มีเพื่อนอยู่คนนึงน่ารัก
อื
อยากให้รู้จักกัน
ม เออปักไปเถอะ ปักไปเถอะ
ฮะ
ชื่อเชียร์
ไม่ใช่เชียร์
เพื่อนชื่อเชียร์ลูก
ชื่อเชียร์
เพื่อนเราชื่อเชียร์ทิฆัมพรนะ
อ่ะเปลี่ยนเรื่อง
เปลี่ยนเรื่องแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
มีเรื่องอื่นอีกเหรอ
เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวมึงตกคนอื่นไป
มีเรื่องอะไรอีกอะ
โดนโดนเดี๋ยวเดี๋ยวช่างภาพช่างภาพบอกว่าอะไร
เรื่องนี้ไงที่ที่ไป
เพื่อนชื่อบิลลี่ชอบไหมคะคุณหมูทอง
ชื่ออะไรนะคะ
ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบขอบคุณที่แจ้ง
วิลลี่ อ่ะ
มี character ของตัว
ให้ทราบ
อ๋อ
เองนะ
อ๋อวิลลี่ไปรักษา ล้อเล่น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 เห็นมึงกัดสีผมมากลัวแบบเออ
คนเลย อ่า
เป็นห่วงเป็นห่วง
กลัวมีรังแคแต่มีคนแคร์หรือยัง
โอ้โหโคตรเสี่ยว
แล้วกล้าบอกว่าไม่เจ้าชู้
เอาเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
อ่ะ เอาเรื่อง
มีเรื่องอื่นจริงๆเหรอ
เออมีมี
มีเรื่องอะไรวะ
ที่ไปให้กำลังใจเต้ยวันนั้นแหละ
อ๋อ
ด้อมพ่อหมีแม่หมีเขา comeback กลับมา
อ๋อ
คืนชีพเหรอ
เออ
ลูกแบบบ้านหมีลูกฮือ
เออ
ก็ให้กำลังใจน้องค่ะเพราะว่าแบบคือเราเราต้อง เราเราต้องรู้ก่อนว่าการแสดงเนี่ยคือเต้ยเป็นคนหนึ่งที่เป็นนักแสดงแบบจริงๆน้อยแต่มาก
อืม เออ
เออน้อยแต่มากไปดูกันเยอะๆนะคะเพราะว่าเอ่อตัวหนังสือยังไม่ขึ้นเนี่ยเต้ยเขาไปแล้วนะคะ
นี่ ไม่ทันกระพริบตา
ใช่
ตัวละครไปแล้ว
คือเชียร์จะขออย่างเดียวว่าใครจะไปดูเรื่องวิมานหนามเนี่ยแล้วอยากจะไปดูเต้ยพงศกร
อยากกระพริบตา
อย่าซื้อป๊อปคอร์นนาน
เออ
แล้วก็อย่าเข้าห้องน้ำนาน รีบเข้าโรงนิดนึง
เออ
เพราะเดี๋ยวงงว่าอ้าวตกลงเต้ยเล่นเป็นต้นไม้เหรอ
spoil ทำไม
<laughs> คือเต้ยเล่นเป็นทุเรียนหรือเปล่ารอว่าเต้ยจะออกมาเมื่อไหร่
เออ
อย่าซื้อป๊อปคอร์นนานนะคะ ไปดูน้องหนูเนี่ยรีบเข้าโรงนิดนึง
เออเออแล้วแล้วพ่อหมีพ่อพ่อหมีได้กลับมาอย่างนี้แบบมันมีความคึกคืนอะไรจะกลับมาทำงานร่วมกันอีกไหมฮะ
ใช่เออ เออเอาให้ตอนนี้มีละครเรื่องใหม่เปิดก่อนนะคะ
อ่า
เป็นกำลังใจให้อุตสาหกรรมละครเราด้วยนะคะ
เออ
เพราะว่ามันเหมือนแบบเอาจริงๆอะตอนนี้แบบบ้านเราอะจะหนังจะภาพยนตร์จะละครอะดูของอุตสาหกรรมไทยกันเยอะๆเถอะ เพราะว่ามันแบบเหมือนมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะอย่างเงี้ยละครก็เปิดน้อยลง
อืม ฮะ
พื้นที่ที่จะมีให้นักแสดงได้โชว์ฝีมือมันก็อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนเดิมอะค่ะก็ไปให้กำลังใจก็เช่นกันพอพอรู้ว่าเต้ยเขาเล่นเรื่องเนี้ยแล้วเขามามาเชิญแบบอยากให้เราไปเราก็โอ้ยินดีมาก
เออ
ยินดีมากค่ะ
เออ โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แต่อย่าลืมที่เข้าโรงอย่าซื้อป๊อปคอร์นนานนะคะ
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปอันนี้กับเพื่อนหนึ่ง